หรือ Apple Watch จะเปิดตัวเล่นใหญ่กว่าเดิม เพราะครบรอบ 10 ปี iPhone 15 ช่วยกระตุ้นยอดขายสมาร์ทโฟนทั่วโลกที่ลดลงติดต่อกันมานานกว่า 27 เดือน หรือรวมฟีเจอร์และสิ่งที่คาดหวังกับ iPad mini รุ่นใหม่ในปี 2024 วิธีตั้งค่าตามหา iPhone หายแม้ปิดเครื่อง สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ หรือ Apple Watch จะเปิดตัวเล่นใหญ่กว่าเดิม เพราะครบรอบ 10 ปี ใครที่อยากจะซื้อ Apple Watch เป็นครั้งแรก หรืออยากจะอัปเกรดเป็นรุ่นใหม่กว่าเดิม แต่ปัจจุบันหากยังใช้ดีอยู่ การรอให้ถึงปีหน้าก็อาจคุ้มค่ากว่าการซื้อรุ่นใหม่ที่มีอยู่ในตอนนี้ก็ได้ครับ เพราะคาดว่าปี 2024 จะเป็นปีที่ Apple อัปเกรด Apple Watch จัดเต็มกว่าทุกปี ดีไซน์ใหม่ Apple Watch เปิดตัวเมื่อเดือนเมษายน 2015 ซึ่งวันครบรอบ 10 ปีก็กำลังจะมาถึงในช่วงต้นปี 2024 อย่างที่มาร์ก กอร์แมนจาก Bloomberg ลือเอาไว้ว่า Apple กำลังวางแผนดีไซน์ใหม่ Apple Watch ครั้งใหญ่อยู่ เพราะอาจจะทำให้เบาลง และสายนาฬิกาใหม่ที่มีแม่เหล็กยึดติดกับตัวเรือนนาฬิกาได้ รวมถึงอาจมีแบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้น และประหยัดพลังงานขึ้นด้วย จอ Micro LED นักวิเคราะห์จอภาพรถอย่างชื่อว่า Apple กำลังพัฒนา Apple Watch ระดับ High-End เพิ่ม อย่าง Apple Watch Ultra หรือ Apple Watch X ชื่อรุ่นยังไม่เป็นทางการ ซึ่งจะมาพร้อมกับจอแสดงผล Micro LED ขนาด 2.1 นิ้วแนวทแยง และคาดว่าจะเปิดตัวในปี 2024 หรือปี 2025 ด้วย นอกจากนี้คาดว่า Apple จะดีไซน์เคสใหม่และกรอบที่บางลงด้วย ซึ่งการใช้จอ Micro LED จะช่วยให้ประหยัดพลังงานกว่าจอ OLED เลยใช้งานได้นานขึ้นที่ใช้ใน Apple Watch รุ่นต่างๆในปัจจุบัน พร้อมคอนทราสต์ที่ดีขึ้น และสีที่สว่างขึ้น การตรวจวัดความดันโลหิต การตรวจจับความดันโลหิตสูง การตรวจจับภาวะหยุดหายใจขณะหลับ โดยรวมแล้วฟีเจอร์ และการอัปเกรดใหม่ๆที่น่าสนใจของ Apple Watch X หรือ Apple Watch Ultra จะโฟกัสไปทางการตรวจสุขภาพของผู้ใช้ที่ลึกมากขึ้น เพราะนอกจากการตรวจจับการชนกันที่แม่นมากๆ และช่วยชีวิตคนได้จริงๆหลายครั้ง ก็น่าสนใจไม่น้อยที่ในอนาคตเราจะได้เห็นฟีเจอร์ใหม่ๆแบบนี้จาก Apple อีกครับ ที่มา MacRumors iPhone 15 ช่วยกระตุ้นยอดขายสมาร์ทโฟนทั่วโลกที่ลดลงติดต่อกันมานานกว่า 27 เดือน ข้อมูลล่าสุดจาก Counterpoint Research ระบุว่าตลาดสมาร์ทโฟนทั่วโลกเติบโตในทิศทางบวกเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2021 ซึ่งปัจจัยหลักเป็นผลมาจากยอดจัดส่งของ iPhone 15 Series ที่ช่วยให้ภาพรวมในตลาดดูดีขึ้น Counterpoint Research รายงานว่าปริมาณการขายผ่านสมาร์ทโฟนทั่วโลกในเดือนตุลาคม 2023 เพิ่มขึ้น 5% เมื่อเทียบกับปีก่อน โดยยกให้ iPhone 15 Series เป็นปัจจัยสำคัญในการเติบโต เนื่องจากการเปิดตัวไวกว่า iPhone 14 Series ในปีที่แล้วราว 1 สัปดาห์ทำให้ iPhone 15 Series มีเวลาทำตลาดในเดือนตุลาคมอย่างเต็มที่ Counterpoint Research ยังกล่าวอีกว่าการเติบโตส่วนใหญ่เกิดขึ้นในตลาดเกิดใหม่ โดยเฉพาะในตลาดตะวันออกกลางและแอฟริกา ส่วนหนึ่งคือการกลับมาสู่ตลาดของหัวเว่ย รวมถึงเทศกาลลดราคาในช่วงเทศกาลของอินเดีย น่าเสียดายที่ Counterpoint Research ไม่ได้ระบุจำนวนยอดจัดส่งที่ชัดเจน แต่อ้างว่า Apple เป็นผู้นำตลาดด้วยส่วนแบ่ง 43%ที่มา Apple Insider หรือรวมฟีเจอร์และสิ่งที่คาดหวังกับ iPad mini รุ่นใหม่ในปี 2024 เป็นเวลาผ่านไปกว่า 800 วันแล้ว ตั้งแต่วันที่ 21 กันยายน 2021 ที่ Apple อัปเดต iPad mini ซึ่งก็นานพอที่จะอัปเกรดรุ่นใหม่พร้อมฟีเจอร์ใหม่ ซึ่งปีหน้า 2024 ก็มีข่าวลือมาด้วยว่าตระกูล iPad ของ Apple จะเปิดตัวรุ่นใหม่ รวมถึง iPad mini รุ่นใหม่ด้วย ซึ่ง iPad mini ตั้งแต่เปิดตัวปี 2021 ก็มาพร้อมจอขนาด 8.3 นิ้ว พอร์ต USB-C ปุ่ม Touch ID ชิป A15 Bionic และการรองรับ 5G ตามด้วยกล้อง 12 เมกะพิกเซลที่รองรับ Center Stage และ Apple Pencil Gen 2 ด้วย โดยข่าวลือจากนักวิเคราะห์เจ้าประจำอย่างมิงฉือกัว บอกไว้ว่า Apple จะเริ่มผลิต iPad mini Gen 7 จำนวนมากขึ้นในช่วงครึ่งหลังของปี 2024 หรือเริ่มผลิตในช่วงกรกฎาคมเป็นต้นไป ซึ่งปกติแล้ว Apple ไม่ค่อยประกาศเปิดตัว Product เดือนกรกฎาคมหรือสิงหาคมเลย แต่กับ iPad mini รุ่นใหม่ในครั้งนี้ มีแนวโน้มที่จะเปิดตัวช่วงกันยายน หรือตุลาคมปีหน้า โดยมีฟีเจอร์และการอัปเกรดใหม่ๆตามข่าวลือคือ มาพร้อมชิป A16 Bionic ที่เร็วขึ้น อัปเกรดกล้องหน้าและกล้องหลัง ซึ่งรุ่นปัจจุบันมีกล้องหลัง 12 ล้านพิกเซล พร้อมรูรับแสง f 1.8 กล้องหน้า Ultra Wide 12 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.4 มีตัวเลือกสีใหม่ ปัจจุบันวางขายสี Space Gray Starlight ชมพู และม่วง รองรับ Wi-Fi 6E และ Bluetooth 5.3 ทำให้ Wi-Fi เร็วขึ้น เหมือนกับที่ Apple อัปเกรดให้ iPad Pro iPhone 15 Pro รุ่นล่าสุด และ Mac รุ่นใหม่ส่วนใหญ่แล้ว iPad mini จะมีฟังก์ชันให้หมุนจอได้เพื่อลดผลกระทบของหน้าจอ Jelly Scrolling ในแนวตั้งและภาพ และข้อความมีการเคลื่อนไหวแบบเจลลี่และคลื่นเวลาไถจอ แต่การอัปเกรดบางอย่างก็ยังเป็นเพียงแค่การอัปเดตให้เท่ากับรุ่น product อื่นๆ และแก้ไขปัญหาที่ผู้ใช้พบเจอ แต่ตัวเลือกสีหรือฟีเจอร์ที่น่าสนใจอื่นๆ เพิ่มเติมก็คงต้องรอข่าวลืออื่นๆ อีก วิธีตั้งค่าตามหา iPhone หายแม้ปิดเครื่อง วิธีตั้งค่าเพื่อตามหา iPhone หายโดนขโมย แม้ปิดเครื่องก็ยังหาได้ทำอย่างไรมาดูกัน และท่านอาจยังไม่ทราบว่า Apple มีฟีเจอร์ตามหา iPhone หรือ Find My iPhone ที่สามารถตามหา iPhone ที่ทำหายได้ แม้ว่าปิดเครื่องไปแล้วก็ตาม แต่ Apple ไม่ได้เปิดใช้ฟีเจอร์นี้เป็นค่าเริ่มต้น ซึ่งต้องตั้งค่าเพิ่มเติมเล็กน้อยดังนี้ครับ 1. เข้าไปที่การตั้งค่า Setting 2. แตะที่บัญชี iCloud ของเรา ซึ่งหากใครไม่เคยล็อกอิน Apple ID ให้ทำการล็อกอินให้เสร็จสิ้นเสียก่อน เพราะการตามหา iPhone ต้องใช้งานร่วมกับบัญชีของ Apple ด้วยนั่นเอง 3. เลือกค้นหาของฉัน Find My 4. เลือกค้นหา iPhone ของฉัน Find My iPhone 5. กดเปิดใช้งาน เครือข่ายค้นหาของฉัน และส่งตำแหน่งที่ตั้งล่าสุด เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น สำหรับรุ่นที่รองรับการตามหาตำแหน่ง iPhone แม้ว่าจะปิดเครื่องไปแล้ว ต้องเป็น iPhone ที่มีชิปเซ็ต U1 ได้แก่ iPhone 11 iPhone 11 Pro iPhone 11 Pro Max iPhone 12 mini iPhone 12 iPhone 12 Pro iPhone 12 Pro Max iPhone 13 mini iPhone 13 iPhone 13 Pro และ iPhone 13 Pro Max iPhone 14 iPhone 14 Plus iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max iPhone 15 iPhone 15 Plus iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max ส่วน iPhone รุ่นอื่นๆ ก็ยังคงตามหา iPhone ที่หายไปแม้จะไม่ได้เชื่อมต่อสัญญาณเครือข่าย แต่จะไม่สามารถตามหาได้หากปิดเครื่องไปแล้ว โดยเมื่อปิดเครื่องระบบจะทำการส่งข้อความแจ้งเตือนว่าค้นหา iPhone ได้หลังปิดเครื่อง สำหรับฟีเจอร์ดังกล่าวจะช่วยส่งตำแหน่งล่าสุดของ iPhone เมื่อเชื่อมต่อกับเครือข่าย แม้ว่าจะถูกปิดเครื่องอยู่ในโหมดประหยัดพลังงาน หรือล้างเครื่องไปแล้ว iPhone ก็จะส่งสัญญาณไปยังอุปกรณ์อื่นๆของ Apple ที่อยู่ใกล้เคียง โดยอุปกรณ์เหล่านั้นก็จะทำการส่งพิกัดกลับมาให้เรา เพื่อให้เรารู้ได้ว่าเครื่องอยู่ส่วนใด โดยวิธีการตามหา iPhone ที่หายไป ให้เข้าไปที่ iCloud และเลือกไฟล์ iPhone หรือจะเปิดแอปพลิเคชัน Find My ใน Mac หรือ MacBook ก็สามารถทำได้เช่นกัน ระบบก็จะทำการแสดงตำแหน่งล่าสุดของ iPhone ให้เราได้ทราบ โดยจะแสดงตำแหน่งสุดท้ายที่มีการเชื่อมต่อสัญญาณเครือข่ายหรืออินเทอร์เน็ต โดยให้ผู้ใช้สามารถกดเล่นเสียง เปิดแผนที่เพื่อไปตำแหน่ง หรือกด Mark as Lost เพื่อทำการล็อกเครื่อง และส่งข้อความติดต่อไปยัง iPhone เครื่องที่หาย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ